การขับรถ เรื่อง วิทยุเทป EP 508 ตอนที่ 459 1. ปุ่มสวิตช์เปิดปิด 2. ปุ่มปรับระดับความดังเสียง 3. ปุ่มปรับโหมดเสียง 4. ปุ่มควบคุมเสียง 5. ปุ่มเลือกคลื่น AM 6. ปุ่มเลือกคลื่น FM 7. ไฟแสดงคลื่น FM AM 8. ไฟแสดงการรับสัญญาณสเตอริโอ ST 9. ไฟแสดงความถี่ของสถานีวิทยุ 10. ไฟแสดงสถานีวิทยุที่เลือกบันทึก 11. ปุ่มค้นหาคลื่นด้วยตัวเองอัตโนมัติ 12. ปุ่มค้นหาคลื่นอัตโนมัติต่อเนื่อง 13. ปุ่มบันทึกคลื่นอัตโนมัติคลื่นที่ดีที่สุด 14. ปุ่มตั้งช่องสถานี 15. ช่องใส่เทป 16. ปุ่มนำเทปออก 17. ปุ่มเลือกเล่นเทป 18. ปุ่มแสดงการเล่นเทปโลหะ 19. ปุ่มกรอเทปเดินหน้า 20. ไฟแสดงทิศทางการเล่นเทป 21. ปุ่มกรอเทปถอยหลัง 22. ปุ่มเล่นเพลงซ้ำ 23. ไฟแสดงการเล่นเพลงซ้ำ 24. ปุ่มเลือกเปลี่ยนหน้าเทป ไฟแสดงนาฬิกาถ้ามี 27. ปุ่มแสดงนาฬิกาถ้ามี 28. ปุ่มปรับตั้งนาฬิกาถ้ามี ตามตัวอย่างตามภาพ